มาฝั่งเวียดนามกันบ้างดีกว่านะคะในแถบ AEC บ้านเราค่ะแหมถ้าเกิดสมมติว่ามีข่าวนี้ออกมาหนุ่มๆบ้านเราเนี่ยนะอาจจะเสียอกเสียใจกันก็ได้เพราะว่าเวียดนามมีการแบนนะคะพี่ปอ
แบรนด์อะไรจ๊ะ
สำหรับสาวนักร้องนักแสดงศิลปินที่แต่งตัวโป๊ค่ะ
โอ้โหตายละ
<laughs>
Anh chàng mới nghe thôi và anh chàng thấy khá là thú vị.
นักร้องสาวเสียงดีนะ
Thì ông của Vova, ông nội của Vova đang ngồi đọc truyện
คะ พามติเฮืองตราม วัย 19 ปีกลายเป็นศิลปินคนล่าสุดของ
và vẻ mặt rất là suy tư và trầm ngâm. Thì Vova vừa đi học về, Vova mới thấy ông như thế, rất là tò mò chạy lại hỏi ông rằng:
เวียดนามที่ถูก ลงโทษจาก กระทรวงวัฒนธรรม กีฬาและการท่องเที่ยวเวียดนามโทษฐานแต่ง
ông ơi, ông đang đọc truyện gì đấy, ông cho Vova đọc với được không?
กายไม่เหมาะ สมไม่เป็นที่ ยอมรับและ ขัดต่อวัฒนธรรมประเพณี อันดีงามของชาติโดย
Thì ông nội nói là
ลงโทษปรับ
ông đọc truyện về lịch sử.
เป็นเงิน 10 ล้านดงนะ คะหรือว่าประมาณ
Thì Vova mới thấy thế mới chĩa mắt vào để xem câu chuyện đó là câu chuyện gì.
15,200 บาทและก็ห้ามแสดงร้อง
Thì
เพลงในกรุง
Vova mới nói với ông là
ฮานอยเป็นเวลา 3 เดือนเนื่องจาก
ông lừa Vova, bởi vì đây không phải là chuyện lịch sử mà đây là chuyện khiêu dâm.
เธอนั้นแต่งกาย วาบวิวแสดงโชว์ในคลับชื่อดังแห่ง
Thì ông nội Vova mới nhìn Vova một ánh mắt rất là hiền từ và nhân hậu, nói rằng
หนึ่งในฮานอย ค่ะ พามติ เฮืองตรามนะคะเป็น
đối với cháu
คนในวงการ
đây là chuyện khiêu dâm, còn đối với ông đây là chuyện lịch sử.
บันเทิงรายที่ 4 ที่ถูกลงโทษในความผิดฝ่าฝืนกฎระเบียบที่กระทรวงออกมาบังคับใช้ตั้งแต่ปี 2555 ในความพยายามจัดระเบียบบุคคลในวงการบันเทิงของประเทศให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประชาชนค่ะ เหตุการณ์ของเฮืองตรามเนี่ยนะคะเกิดตั้งแต่วันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมาแต่ว่าทางกระทรวงโอ้โหแอบเซ็กซี่จริง
ชุด แต่แบบไงหุ่นไม่ได้
กระทรวงเนี่ยได้ใช้เวลานะคะพิจารณาบทลงโทษกว่า 1 เดือนก่อนจะประกาศออกมา <laughs> เหตุที่เธอถูกลงโทษเนี่ยนะคะเพราะว่าเธอแต่งตัวไม่เหมาะสมทั้งโนบราใส่กระโปรงสั้นและก็ยังมีแถบซีทรูด้านข้างมองเห็นกางเกงในอย่างชัดเจนซึ่งทางกระทรวงพิจารณาว่าไม่เหมาะสมค่ะเพราะเธอเป็นนักร้องขวัญใจเยาวชน
เออ อืม
ตอนนี้นะคะเฮืองตรามก็ได้ออกมาขอโทษกับสาธารณชนแล้วและ ผู้จัดการนะคะของเธอเองรวมทั้งคนในแวดวงเดียวกันต่างออกแก้ต่างให้ว่าเป็นความผิดพลาดอย่างไม่ได้ตั้งใจแต่โทษถูกแบน3 เดือนนี่นะก็เป็นที่ถกเถียงกันในสังคมออนไลน์ไม่น้อยเพราะหลายคนบอกนะคะว่าโทษนั้นน้อยไปเพราะก่อนหน้านี้นักร้องสาวแองเจล่าเฟืองจึงนะคะที่ทำผิดในแบบเดียวกันถูกห้ามออกงานเป็นเวลาถึง6 เดือนค่ะ
Ông nội của Vova đang ngồi đọc truyện
ที่เวียดนามเนี่ยนะคะขึ้นชื่อว่ามีกฎ
và vẻ mặt rất là suy tư và trầm ngâm.
เข้มงวดในการจัดระเบียบคน วงการบันเทิงเพราะว่าใคร
Thì Vova vừa đi học về, Vova mới thấy ông như thế, rất là tò mò chạy lại hỏi ông rằng:
ก็ตามที่ทำงานเกี่ยวกับ การให้ความบันเทิง กับสาธารณชนโดยรวมจะต้อง
ông ơi, ông đang đọc truyện gì đấy, ông cho Vova đọc với được không?
ได้รับอนุญาต จากกระทรวง อย่างเป็นทางการ เท่านั้นถึงจะทำเป็น อาชีพได้การแสดงแต่ละ
Thì ông nội nói là
ครั้งก็ต้องขออนุญาตจากหน่วยงานในท้อง
ông đọc truyện về lịch sử.
ถิ่น
Thì Vova mới thấy thế mới chĩa mắt vào để xem câu chuyện đó là câu chuyện gì.
โทษ สูงสุดสำหรับผู้ ประพฤติผิดร้าย แรงหรือกระทำผิดซ้ำซากก็คือเพิกถอนใบอนุญาต
Thì Vova mới nói với ông là
ซึ่งก็ไม่สามารถทำงานนี้หรือว่าจะยึดเป็นอาชีพต่อไปได้จนกว่าจะได้รับการพิจารณาออกใบอนุญาตอีกครั้งค่ะ
เดี๋ยว
Đây là một ca khúc rất nổi tiếng của một diva lớn.
ก็แอบโป๊จริงๆกันเนาะ
ไม่หรอกผมว่าคือชุดปกตินะแต่มันผิดตรงกางเกงในมันใหญ่
อืม
เอาพูดจริงๆคือดาราฮอลลีวูดหรือว่า
อ่า
ใครที่ไปออกงานมันก็มีคนใส่อย่างนี้แต่ผมว่ากางเกงในมันไม่สวยเออ
ไม่แล้วมันเป็นสีขาวด้วยอ่ะใช่ไหม
นี่ถ้าเป็นสีดำเนี่ยผม
อ๋อให้มันเข้าชุดกัน
หรือไม่ก็เป็นจีสติง
เฮ้อ
แตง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 